คุณผู้ชมครับพักเรื่องที่ไม่ค่อยจะบันเทิงสังคมสักเท่าไหร่นะครับบันเทิงสังคมสักเท่าไหร่มาเรื่องราวดีๆกันบ้างนะครับโดยสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนก็เปิดเผยความสำเร็จของการจัดมหกรรมนวัตกรรมและเครือข่ายสตาร์ทอัพไทย 2024 ภายใต้ชื่องาน อว.แฟร์นั้นมียอดผู้เข้าชมกว่า 600,000 คนครับเงินสะพัดกว่า 500 ล้านบาท โดยกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมครับโดยสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนหรือ NIA จัดกิจกรรมแถลงความสำเร็จการจัดงานมหกรรมนวัตกรรมและเครือข่ายสตาร์ทอัพไทยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศภายใต้แนวคิด Innovation for Growth and Sustainability เพื่อเร่งสร้างความยั่งยืนให้กับธุรกิจนวัตกรรมและสตาร์ทอัพไทยในทุกมิติครับ ซึ่งในปีนี้ได้ยกทัพสตาร์ทอัพและก็นวัตกรรมไปร่วมจัดอยู่ภายในงานมหกรรมส่งเสริมการใช้ประโยชน์อว.เพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจไทยอย่างยั่งยืนด้วยพลังสหวิชาการหรือว่าอว.แฟร์ ดร.กฤษภกาบุญเฟื่องผู้อำนวยการสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติหรือว่าองค์การมหาชนหรือว่า NIA นะครับท่านเปิดเผยว่าการจัดมหกรรมนวัตกรรมและเครือข่ายสตาร์ทอัพไทยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศหรือว่า SITE 2024 ในครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มาจัดร่วมอยู่ภายในงานอว.แฟร์ซึ่งมีหน่วยงานภายใต้กำกับของกระทรวงอว.ร่วมจัดแสดงศักยภาพด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมหลากหลายเพื่อขับเคลื่อนประเทศไทยไปสู่อนาคตทำให้มีผู้เข้าร่วมงานมีความคึกคักมีสีสันเพิ่มเป็นอย่างมากโดยมีผู้เข้าร่วมงานกว่า 600,000 คนก่อให้เกิดรายได้กว่า 500 ล้านบาทผ่าน 5 กิจกรรมไฮไลท์นะครับเช่นกิจกรรมเสวนาและเวิร์กช็อปจากวิทยากรชั้นนำทั้งประเทศที่อยู่ในประเทศเองแล้วก็ในต่างประเทศครับก็ตอบโจทย์การสร้างสรรค์ธุรกิจนวัตกรรมการเปิดสตาร์ทอัพของผู้ประกอบการจับคู่พูดคุยธุรกิจกับนักลงทุนและบริษัทขนาดใหญ่จำนวน 34 คู่ทั้งนี้เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนระบบนิเวศนวัตกรรมไทยให้เข้มแข็งในหลากหลายมิติรวมถึงการสร้างโอกาสการขยายตลาดสตาร์ทอัพและผู้ประกอบการนวัตกรรมสู่ระดับสากลกันต่อไปครับ ก็เป็นการใช้ประโยชน์นะอววนเพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจไทยอย่างยั่งยืนนะครับ
ครับดูเรื่องของการศึกษาเพื่อจะสร้างแรงบันดาลใจไปช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจกันแล้วไปดู